สวัสดีครับทุกๆคน ผมช่างยุ่นโรงกลึงจักรีลพบุรี วันนี้จะมารีวิวชุด เวฟร้อยสิบ ลูกห้าเจ็ด ชักห้าก้าน วาย ร้อยครับ นี่คือฝาสูบของทางร้านผมครับ จะงานจะประมาณนี้ นี่คือเสื้อสูบครับ ชุดนี้มีแคม และลูกสูบที่ใช้เป็นลูกสูบของไมตอนครับ เป็นสลักสิบสาม ผมจึงบูทใบใบก้านให้ ใส่ตรงนี้พอดี ชุดชักห้านี้ ผมวัดประเก็นได้อยู่ที่สองมิลครับ หัวลูกสูบขึ้นสุดพอดี งานจะประมาณนี้ครับ นี่คืองานชักห้าครับ นี่ครับผม วันนี้ส่งงานครับ สนใจส่งทำได้ครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สาม ศูนย์ สอง ส่งเป็นเซ็ต จบเลยครับทีเดียว ขอบคุณมากๆครับ